สนับสนุนข่าวโดยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777 ที่ศูนย์เรียนรู้สุมนทาท้ายดง ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายนาวิน สังฆมาศ นายอำเภอวังโป่งครับ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการสร้างชีวิตให้สตรีและครอบครัวประจำปีงบประมาณ 2563 หลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝก โดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปาง กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังโป่ง อบต.ท้ายดง และบริษัทอัครารีซอร์สเซส จำกัด มหาชน เข้าร่วมงานโดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 30 คน และระยะเวลาในการอบรม 44 วัน ทางด้านนายวิเชียร เดชสิริยาภรณ์ ผู้สอนวิชาชีพศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปางได้กล่าวว่า คาดหวังว่าผู้เข้ารับการอบรมในโครงการนี้จะมีการพัฒนาฝีมือ มีรายได้เสริมทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน เป็นการทำงานในพื้นที่ จะได้มีเวลาดูแลลูกๆ อย่างใกล้ชิด และรวมถึงแก้ปัญหาเยาวชนให้ห่างไกลจากอบายมุขและยาเสพติด และเป็นพลังสตรีมาสนับสนุนภาครัฐบาลในการพัฒนาสังคมและชุมชนในพื้นที่ ซึ่งทางศูนย์จะมีการติดตามผล รวมถึงสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่ม พร้อมทั้งจะมีการอบรมเพิ่มเติมในครั้งต่อๆ ไป